ฮัลโหลวันผักพรเอาละผู้ใดที่ว่ากำลังอยากซอกดินอยู่เขตดุงดกเวียงแก้วมาทางนี้เนาะเดี๋ยวพาไปแนะนำนี่เด้อท่านผู้ชมเนาะดินของเขาออกไปทางมอ,อดุงดกงขี่ไปตามถนนปูยางฮะเลยเด้อไปฮอดของเขตนาทมเนาะลอดทางก้องอัน เซนทางรถไฟหันไปตืมถือว่าเข้าออกได้สองหาสามเสนทางหรือเส้นทางที่สองเนาะจะมาทางด้านสร้างก็ได้มาทางใดก็ดีเนาะเป็นดินที่มันนอนอยู่ในสุมโนเหมาะแก่การปลุกสร้างบ้านเฮือนของทานเดอ้อพิเศษเนาะโครงการเท้าให้ทานลูกคา้าแทกเอาได้ตามวงเงินย้ามอีกรอบหนึ่งเนาะแทกเอาได้ตามวงเงินแมตเะเล1 300, หนึ่งพันสาม้อยบาทเท่านั้น พิเศษอีกบาทหนึ่งคือไลาย,ยาการสําระแมนให้ยาวนานจนฮอดสองปีของแถมจากโครงการฮับไปเลยทันที่ไฟฟ้าและน้ปะปะําประปาไฟฟ้าและน้ําประปาถือว่าครบถว้วนเนาะบ้านของเฮาดินของเฮาอยู่ในมือทานแล้วให้พ่อนใจเดือนละเริ่มต้นตามงบประมาณของทานวางไว้สนใจติดต่อมาที่เบอร์โทร9 8 3 9 9839 Thank mm -hmm.